ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามนะครับอิมานิมะยังภันเต ปังสุกุลจีวรานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุกุลจีวรานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าบังสุกุลจีวร พร้อมกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร พร้อมกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธ
ต่อุไปขอเชิญรายนามดังต่อไปนี้นะครับ ขึ้นถวายจตุปัจจัยแด่พระสงฆ์ คุณหมอสมศักดิ์ คุณแพรวพันธ์ พิชิยากุล ท่านแรกนะครับ ท่านที่สอง คุณศศิธร ประมวลทอง และคุณกาญจนาปาร์เกอร์นะครับ ท่านที่สาม คุณสายสมร เกตโกศล ท่านที่สี่ คุณศรีพันธ์ พลานนท์ ท่านที่ห้า คุณดนัย คุณสมเพียร ตันสุพงศ์ ขอเชิญขึ้นเดินขึ้นเลยนะครับ ท่านที่หก คุณณรงค์ คุณวรภา รุจิรกานนท์ ท่านที่เจ็ด คุณนิตยาใช่ไหม พองประภัสสร ท่านที่แปด คุณกนิกาวงศาโรจน์ ท่านที่เก้า คุณศักดา คุณอุไรกิ่งกุศลนะครับ ขึ้นไป รอเพื่อนก่อนนะ เพราะว่าจะมีทีมงานถ่ายรูปอยู่ ทีมงานช่างกล้อง <laughs> สื่อมวลชนนะครับ ถ่ายรูป ตอนที่ถวายพระสงฆ์นะครับ ถวายจตุปัจจัย เชิญ ชวนขึ้นไปด้วยกัน หลายๆท่านให้พร้อมก่อนนะครับ แล้วท่านจะพิจารณาท่านเองไม่เป็นไร ตั้งอยู่นั่นนะ พระป่าตั้งไว้นั่นนะเชิญ ตั้งไว้นั่นนะ โอเค เดี๋ยวให้พร้อมก่อนนะ พอพร้อมก็ จะได้ถ่ายรูปสวยๆนะครับ เป็นที่ระลึก เป็นที่ระลึก ให้ครบ9รูปเลยนะ ให้ครบ9ท่านเลย
พี่แขกไม่ได้มา
ให้ครบ9ท่านนะครับ
พี่แขกไม่ได้มา
จะได้ทีเดียวนะครับ ยกถวายคุณป้าอะไรก็ได้ เดี๋ยวหันหลังกลับนะ ถ่ายรูปหมู่ก่อน ช่างกล้องเตรียมเลย หันหลังกลับก่อนนะ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกก่อน ช่างกล้อง ได้สวยๆเป็นที่ระลึกนะเป็นที่ระลึก วันนี้ท่านเจ้าคุณท่านเทศเรื่องขันตินะเน้นเรื่องขันติ ถ้าใครมีขันติคนนั้นก็สวยตลอดกาลและตลอดไป เพราะว่าธรรมะที่ทำให้งามนั้นก็คือขันตินี่แหละนะครับ นะ ฤาษีนี่ถึง โดนตัดจมูกโดนตัดหูก็มีขันติอดทนนะครับโอ้ฟังแล้วก็ ชื่นใจก็คือเราได้ธรรมะก็คือขันตินั่นแหละนะ โอ้สวยงามมากนะครับช่างกล้องช่วยจัดให้สวยๆหน่อยผมก็ไม่เก่ง <laughs> ต้องให้ช่างกล้องบอกนะครับ นะครับ หน้าตาเบิกบานนะครับ ผิวพรรณผ่องใสหน้าตาเบิกบาน ทุกท่าน
ขอบคุณค่ะ พี่แนนซี่เอาเลยค่ะ
ครับขอเชิญลงมากรวดน้ำนะครับ